ลูกค้าแห่ซื้อเสื้อกันหนาวคึกคักหลังอากาศเริ่มเย็นขณะที่แม่ค้าร้านเสื้อผ้ามือสองเผยปีนี้ขายดีกว่าปีที่แล้วเยอะ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ผู้สื่อข่าว รายงานว่าที่ตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาล นครขอนแก่นมีประชาชนจำนวนมากพากันเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองกันเพิ่มมากขึ้นภายหลังจากสภาพอากาศ โดยทั่วไปทั่วทั้งจังหวัดได้หนาวเย็นลงล่าสุดวันนี้วัดอุณหภูมิได้ที่ 15 องศาเซลเซียส ทำให้ชาวขอนแก่นพากันมาเลือกซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกันอย่างคึกคักในขณะที่พ่อค้าแม่ค้าต่างนำเครื่องนุ่งหมากันหนาวมือสองหลากหลายรูปแบบมาจำหน่ายให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อ นางสาวไพรัตน์แสงสว่างอายุ 59 ปีเจ้าของร้านไพรัตน์มือสองตลาดบางลำพูกล่าวว่าปีนี้การค้าขายดีขึ้นเยอะเพราะอากาศเริ่มเย็นคนก็เริ่มเข้ามาเลือกซื้อเยอะขึ้นและปีนี้อากาศหนาวมาพร้อมกับเทศกาลงานไหมงานประจำปีของจังหวัดทำให้คนมาเลือกซื้อสินค้าเยอะขึ้นมากขณะที่คนเริ่มทยอยมาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองกันตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดย2วันที่ผ่านมาขอนแก่นอยู่ที่ 15 องศาคนยิ่งออกมาเลือกซื้อกันเยอะ ขึ้นถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาปีนี้ขายดีกว่าเยอะ และเสื้อกันหนาวที่ได้รับความนิยมในปีนี้จะเป็นเสื้อวอร์มฮูดสเวตเตอร์เพราะเสื้อประเภทเหล่านี้ใส่ได้ทุกฤดูกาลส่วนเรื่องราคาทั้งเสื้อ และกางเกงเริ่มต้นที่ตัวละ 20 ถึง 100 บาทเท่านั้นที่ร้านไม่มีการปรับราคาเพราะเศรษฐกิจไม่ดีไม่กล้าปรับลูกค้าอยู่ได้แม่ค้าก็อยู่ได้ในสภาวะแบบนี้ทั้งนี้ยอมรับว่าพฤติกรรมคนเปลี่ยนไปหันไปซื้อออนไลน์มากขึ้น ดูได้จากลูกค้าที่มาเดินซื้อมาซื้อที่ร้านมีแต่ลูกค้าประจำที่ซื้อกันมานานและอยากเห็นสินค้าจริงๆมาลองใส่ ซึ่งเสื้อผ้าส่วนใหญ่อยู่ในสภาพดี และมีหลากหลายรูปแบบที่สำคัญคือราคาไม่แพงเพียงแต่ต้องนำไปซักเพื่อทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนใส่ เพื่อสุขอนามัยแต่เสื้อผ้าที่นำมาขายทางร้านได้นำไปซักทำความสะอาดอบฆ่าเชื้อเรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าซื้อไปก็นำไปซักอีกหนึ่งรอบก็สามารถนำมาใส่ได้เลย